ถึงเวลาออกจากบ้านได้แล้วค่ะทุกคน หาวดีดาแฮง วันนี้จะเป็นวันแรกนะคะ ที่ไปเที่ยวคนเดียว คนเดียว ณ ที่นี้หมายถึง ไม่มีลูกแล้วก็ไม่มีผัวไปด้วยนะคะ เจอกันนครพนมค่ะ เข้าเมืองสกลแล้วค่ะ <laughs> ป้ายต่อไปคือนครพนมนะคะทุกคน โอ้ย ขับรถเองเด้อมื้อนี้เด้อ เอาใจซอยแหน่เด้อค่ะ ตรงไป ฮอดไสแล้วนี่ คือเป็นทรงเฮียนหลายๆ แล้ว มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โอ้ย ยังบ่หนีจากสกลอยู่ โอ้ย ขับรถมาจนเมื่อยดาก <laughs> เริ่มคิดฮอดผัวแล้ว ทีแรกว่าหนีผัวมาเที่ยว เริ่มคิดฮอดผัวแล้ว <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครพนม <laughs> ฮอดแล้วค่ะ <laughs> เลี้ยวไสล่ะ เอา เขาพาไปแล้วบ่ เลี้ยวขวา <laughs> ไปค่ะทุกคน โอ้ย เห็นริมโขงแล้ว
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 212 อีก 1 กิโลเมตร
สิริรีเจนต์ว่าซั่น ข่อยหาทางมาว่าซั่น คุณมาถึงแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะ 5 โมงบ่ขวัญ จะ 5 โมงนะคะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็จะไปหาเหมาสามล้อไปเลาะริมโขงค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ยังอยู่แบบในห้องกับสภาพแบบ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาฝากเด้อค่ะ เอาตามที่สติมี <laughs> เป็นกำลังใจให้พวกข่อยแหน่เด้อพี่น้อง สิได้ฮอดห้องบ่มื้อนี้ เพราะว่าจะบ่เอารถไป ย้านแบบว่าบ่มีหม่องจอดรถ มื้อนี้พวกข่อยเอารถไถคันบักใหญ่มาเนาะ